สำหรับนักเรียนที่เข้าค่าย 2 สวนคณิตศาสตร์นะครับ วันนี้มาพิสูจน์อสมการกันนะครับ ให้ x y z เป็นจำนวนจริงบวก ซึ่ง x บวก y บวก z เท่ากับ 1 นะครับ จงพิสูจน์ว่า square root 3 ตัวนี้บวกกันน้อยกว่าหรือเท่ากับ3 square root 3 ครับ ก่อนอื่นใดนะครับ ให้เราเปลี่ยนตัวแปรก่อน ให้ a เท่ากับ square root 6x บวก 1 b เท่ากับ square root 6y บวก 1 ครับ แล้วก็ c ก็เท่ากับ square root 6z บวก 1 เนื่องจากว่าแต่ละตัวเนี่ยมันติดเครื่องหมาย square root ใช่ไหมครับ เราก็ต้องกำจัดมันทิ้งก่อนกำจัดมันทิ้งยังไง แล้วก็ไปดู a กำลังสอง บวก b ยกกำลังสองบวก c ยกกำลังสองนะครับ แต่ความจริงอสมการที่โจทย์ต้องการให้พิสูจน์เนี่ยมันเป็น a บวก b บวก c ครับ แต่ว่าไม่เป็นไรแต่เราสามารถเชื่อมโยงได้นะ โอเค a กำลังสองก็จะได้ 6x บวก1ครับ b กำลังสองก็จะได้ 6y บวก1ครับ แล้วก็ c ยกกำลังสองก็จะได้ 6z บวก1 สามพจน์นี้ครับ ดึง 6 ออก ก็จะได้เป็น x บวก y บวก z ครับ 1 บวกกัน 3 ตัวก็จะได้บวก 3 ครับ ตรงนี้เราสามารถเชื่อมโยงกับ เงื่อนไขโจทย์ได้ ก็คือ x บวก y บวก z เท่ากับ 1 นะครับ 6คูณ1ได้ 6 ครับ บวกอีก 3 ก็จะมีค่าเท่ากับ 9 นะครับ โอเค ต่อไปครับ ก่อนหน้านี้ เราได้พิสูจน์กันมาแล้วนะครับว่า a บวก b บวก c ทั้งหมดยกกำลังสอง จะมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 3 เท่าของ a กำลังสองบวก b ยกกำลังสองบวก c ยกกำลังสองครับ เมื่อตะกี้นี้เองครับ ก็เพิ่งคำนวณกันเสร็จสรรพไปนะครับ ว่า a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสองมีค่าเท่ากับ 9 9คูณ3ก็มีค่าเท่ากับ 27 ครับ ดังนั้น a บวก b บวก c ก็เลยมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ3 square root 3 ครับ ซึ่ง a ก็คือ square root 6x บวก1ครับ b ก็คือ square root 6y บวก1 c ก็คือ square root 6z บวก1นั่นเอง ก็จบการพิสูจน์อสมการครับ